สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะวันนี้มาพบกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยที่เก่าเวลาเดิมเนาะวันนี้สาวลาวเองก็ตำซั่วปูปลาร้าตีนไก่ หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีไข่กินแก้มเนาะมีหอยหวาน แล้วก็มีไข่ต้ม และก็มีไส้ ไส้ย่างพี่น้องแคบหมู มาซิมกันเลย นะก้อย รออย่าง มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บกับสาว อืม อืม หอมน้ำปลาร้าพี่น้อง สดน้ำ อืม ไส้ย่างไส้อ่อนย่าง
ใส่มือได้ไปซ้อน
อืม แคบหมู ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ ตีนไก่พี่น้อง สาวลาวต้มเปื่อยๆเนาะ ตีนอวบๆใหญ่ๆ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม หอยหวานพี่น้อง อืม หอยใหม่ๆเนื้อมันจะแน่นก๊อบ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 พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อยั่วๆ อืม หอมแดง กินคือบ้านเฮาเนาะ ตุ้ยๆ ผักของข้างเคียงของเฮาก็มีสลัดกรอบๆพี่น้อง อืมเผ็ด ไข่ โหจะกินกันหมดบ่สองคน ต้มไข่มาแก้มเผ็ด อืม พี่น้องเอ้ย อืม อืม มะเขือ หัวหอม อืม ใส่ปูนานำเด้อพี่น้อง อืม ยั่วๆจ้า มื้อนี้บ่เว้าหลายมื้อนี้หิว เลิกงานมาค่ำ กินไข่อวบ เผ็ดบ่ เห็นกินแต่แคบหมู บ่ค่อยเว้าพี่น้อง เด้อ ใส่ย่างหอมๆพี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ